สวัสดีค่ะ จะพามาเที่ยววัดอาฮงนะคะ เราก็จะมากราบพระที่อุโบสถของวัดอาฮงนะคะ กราบพระขอพรนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ ปราศจากความทุกข์เนาะ แล้วก็เดินออกมาจากอุโบสถนะคะ ก็จะมองไปเห็นแม่น้ำโขงค่ะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะคะ วิวสวยๆเลยค่ะ แล้วก็เดินมาดูรอบๆนะคะ ข้างๆอุโบสถค่ะ แล้วก็เดินมาตรงซุ้ม ตรงจะเดินไปแม่น้ำโขงนะคะ เขียนว่าสุดเขตประเทศไทยนะคะ เราก็จะเดินลงไปข้างล่างไปดูแม่น้ำโขงกันค่ะ ที่ว่าวัดอาฮงนี่เป็นสถานที่ที่บอกว่าเมืองไทยเรามีสะดือแม่น้ำโขงก็คือที่วัดอาหงนี่นะคะ ที่ว่าลึกมากๆก็เลยตั้งว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขงนะคะ ก็จะมาดูวิวสวยๆตรงแม่น้ำโขงเลยค่ะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาว มีวัดด้วยนะคะ มีวัดด้วยตรงข้ามกันเลยค่ะ วัดฝั่งนู้นก็ดูสวยเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มามองเดินมามองข้างๆเลยค่ะ โอ้วิวฝั่งนี้ก็สวยค่ะ วิวแม่น้ำโขงฝั่งนี้ก็สวยเนาะแล้วก็เห็นเป็นตุ่มๆนั่นก็คือเป็นกระตุงน้ำหรือว่ากระลอนน้ำนะคะ กระลอนน้ำน่าจะดักปลาเนาะใส่มองหรือเปล่า น่าจะใส่มองดักปลาประมาณนี้นะคะ เราก็จะเดินลงมาดู โอ้ เป็นแอ่งหินเวิ้งใหญ่เลยค่ะ เป็นเวิ้งใหญ่วิวสวยมากเลยค่ะ วิวสวยมากเลย ก็บรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีลมแรงเลยค่ะ ลมแรงเลยก็จะมองดูรอบๆ โอ้ แม่น้ำโขงไหล ข้างล่างไหลเชี่ยวนะคะ มองดูเหมือนนิ่งๆ แต่ก็ไม่นิ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ